องค์จอมสถาน พระปิ่นทอง เป็นผู้ ปกครองนคร เกษมสุข สโมสร พร้อมสีสมร รวมสมัย
เมียพี่เป็นหนึ่ง นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นแก้วหรือมณี รัตนา ยังดูผุดผ่อง โสภา ไม่มีใครกล้า ก้าวกาย ทัศมาลี เสียคนลอ อยู่น้องสนองจนมีสุข เป็นเมียที่สองแต่มีความสุข ไม่มีความทุกข์ห่วงทายเมียคนที่สามรวมสร้างสรรค์ ยังไม่ ตั้งครรภ์สักครา ขอสร้อยสวรรค์ รอวันอย่างว่า นานๆจะมา มองไม่ เจ้าจอมทอนรวมพระ ที่ เมียคนที่สี่ ยังสด วันไหน ถึงคิว ไม่เคี้ยวเขา ถึง ถวายทั้งหมดเป้าหมาย
โอรสปิ่นแก้วขอกราบก้ม
มาแล้วเหรอลูก
องค์พระบรมปิตุรงค์ โอรสองค์ใหญ่ ชมยง ผู้ทรงสืบส่งเชื้อสาย
ขอเดชะ
มาใกล้ๆสิลูก
ก็บอกมาแล้วเนี่ย
ถวายบังคมพระยาค่ะ พระราชา
ปิ่นสินชัย เห็นแวว พี่เป็นแก้วช่วยที น้องอยากเดินทาง ไปรอพิธีเพราะน้องนี่มีเป้าหมาย พี่อย่าเลยละ น้อง ตระเตรียม อยากจะไปเยี่ยม ตายา
ไม่ต้องห่วงนะเป็นสิงชัย
ย
เดี๋ยวพี่เป็นแก้วเนี่ยแหละจะเป็นคนขอให้เจ้าเอง
ไม่ต้องห่วงด้วย
คุณแม่ เสด็จพ่อ
เอามีลูกหมาด้วยเหรอ
ยังเหลือกุมารทองอีกองค์หนึ่ง เอาเลย ร้องเลย
สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องและพี่ที่ได้มา
ไอเด็กจ้อจี้
เอาคุณนายคุณนา ทุกท่านที่ได้มาสวนเส จะขออวยพรให้กันทั่ว และจะให้ มีผัว ลิเก
พ่อเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ลูก
ไม่มีหมา
ทหารประจำวังพ่อเองนะลูก ครูดาบ
ไปเลย ระวังเดินไป
นี่ลูกปิ่นแก้วแล้วก็ปิ่นสิงชัย ขึ้นเฝ้าพ่อกับแม่ มีอะไรหรือเปล่าลูก
ขอเดชะอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า กระหม่อมฉันปิ่นแก้ว ได้พาน้องปิ่นสิงชัยมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมากราบขอพระราชทานอนุญาตจากพระบิดาพระมารดานะพะยะค่ะ
ท่านพี่
อะไร อนุญาตเอ๊ะ
ออกไปเลยพี่ค่ะ
เจ้าทั้งสองคนน่ะจะไปที่ไหนกันล่ะลูกฮะ
ขอเดชะท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่ทั้งสามพระองค์ก็มองเนี่ยรอ
ไม่ต้องมาขออนุญาตด้วย
ตั้งใจหมายเดินทางเข้าสู่โลกวิถี ไปพระพักของพระเจ้าตาเจ้ายายและที่สำคัญเนี่ยก็หมอฉันจะไปเยี่ยมทั้งสองพระองค์ด้วยพี่ค่ะให้ลูกไปเถิด ลง
แต่ว่าพวกเจ้าว่ายังไงอ่ะ
นี่ลูก
ท่านแม่ ให้ลูกไปนะ
ลูกก็รู้ว่าแม่ไม่เคยเอาลูกค่ะห่างจากอกแม่ถ้าเกิดลูกได้รับภัยอันตรายขึ้นมาจะทำยังไงล่ะลูกจริงด้วยเลยค่ะหม่อมฉันเนี่ยเป็นห่วงลูกทั้งสองคนหม่อมฉันเลี้ยงมาหม่อมฉันก็เป็นห่วงถ้าออกไปข้างนอกมีแต่ภัยอันตรายแล้วหม่อมฉันจะทำยังไงหม่อมฉันออกแตกตายแน่ๆเลยเพคะจริงหรือเปล่าวะพี่นาง คะ
ขอเดชะ
นั่นน่ะสิลูก
พระบิดา สำหรับเรื่องน้องปิ่นสิงชัยนั้นแล้วพระบิดาพระมารดาไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ากระหม่อมฉันปิ่นแก้วผู้นี้จะคอยปกป้องดูแลน้องปิ่นสิงชัยเองพะยะค่ะแม้แต่สิงสาราสัตว์กระหม่อมฉันก็จะไม่ยอมให้มากล้ำกลายเลยได้โปรดเถิดพะยะค่ะ
ถูกต้องพี่ค่ะ
ปิ่นแก้ว
อนุญาต ให้ปิ่นแก้ว พาน้องปิ่นสิงชัยเดินทางเข้าสู่แผ่นดินโรมวิถีเพื่อไปพบพระอัยกาอัยกีด้วยเถิดพะยะค่ะพระบิดา
นี่พ่อน่ะรู้ว่าเจ้า ปกครองน้องได้แต่ว่าการเดินทางอันตรายมีอยู่มากนะลูกสมัยที่พ่อเนี่ยเป็นหนุ่มๆโอ้โหออกเดินทางไปจนภัยแต่ละครั้งนะเจอเรื่องต่างๆมากมายไหนจะพายุไหนจะยักษ์อีกพ่อน่ะไม่อยากให้เจ้าไปเลยลูกแต่ว่า
ขอเดชะวันนี้ทำไมพระพักตร์ของพระบิดานี้ดูเศร้าหมองมีเรื่องอะไรที่กังวลพระทัยหรือเปล่าพะยะค่ะ
หน้าเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พะยะค่ะกระหม่อมฉัน
ไม่
มองดู
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องไปโทษใครเลย
ทำไมพะยะค่ะ
โทษแบงค์อ่ะ
อ้าว กระหม่อมฉันทำอะไรผิดเหรอพะยะค่ะ
ก็บอกว่าเล่นแก้วหน้าม้าภาค 3ให้พี่เป็นพระปิ่นแก้วพระปิ่นทอง
ใช่พะยะค่ะ ใช่พะยะค่ะ
และภาค1ภาค2นี่เมียพระปิ่นเนี่ยน้ำเพชรอย่างนั้น น้องปูอย่างนั้น ฝ้ายดุษฎี
แล้วภาคนี้ล่ะ
ดูภาค3เนี่ย หูก็ไม่ค่อยดี พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นี่มามั่งไม่มามั่ง นี่หนักสุดเลยเพื่อนแม่กูเลย
ตาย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 แล้ว ดูสิ
อะไร
อย่ามาพูดแบบนี้นะ เห็นว่าฉันมีอายุสักหน่อยก็เห็นไม่พ้นหรอกฉันนี่ จะพูดหรอก
ล้อเล่นนะล้อเล่นเอางี้ถ้าอยากจะไปแล้วก็ ปรึกษา แม่แก้วเขาดูกันละกันนะ
ท่านแม่ ให้ลูกกับพี่ปิ่นแก้วไปเถิดพี่ค่ะลูกสัญญาจะรีบไปรีบกลับไม่ไปนานหรอกพี่ค่ะนะ
พระบิดาเพคะ
ลูกไปเถิด
บอกฉันว่าอย่าให้ลูกทั้งสองไปเลยมีแต่ภัยอันตรายหมอฉันเป็นห่วง
อนุญาตให้กระหม่อมฉันไปเถิดพะยะค่ะ
ลูกทั้งสองคน เดี๋ยวแม่หา พอพอพอ นี่ พระปิ่นแก้วน่ะเป็นลูกของฉันนี่ยะ รู้ได้ยังไงว่าฉันไม่ห่วงไม่ใช่ลูกของพวกหล่อนสักหน่อยอุ้ยตีโพยตีพายไปได้ เจ้าพี่
ว่าไงจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพคะพระปิ่นแก้วกับปิ่นสิงห์ชัยเนี่ยเขาออกจะโตเป็นหนุ่มแล้วถ้าออกไปเผชิญโลกภายนอกบ้างก็จะดีเหมือนกันไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าหม่อมฉันแม่แก้วเนี่ยมีวิธี วิธีอะไรเหรอเพคะ อ้าวก็มีวิธีที่จะป้องกันตัวเวลาออกไปข้างนอกนะสิยะ ปิ่นแก้วเอ้ย
พะยะค่ะ
แม่เนี่ยนะสมัยก่อน มีอาวุธติดตัวแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วล่ะก็หม่อมพ่อนี่ไม่ยอมให้หม่อมแม่ใช้แต่ว่าจะให้พระปิ่นแก้วอ่ะเป็นตัวแทนของหม่อมแม่ ก็คือหน้าม้า แล้วก็พลาโต้แล้วก็เรือเหาะนะลูกนะ
โอ้
ไม่เอาหรอกพะยะค่ะ
พี่
พระมารดา
ทำไมล่ะลูก
มันยังไงอะมันใส่ยังไงเราไม่เอาหรอกเนี่ยแบบนี้แหละดีแล้วแค่นี้นะปิ่นแก้วก็สามารถดูแลน้องปิ่นสินชัยได้
ไม่เพียงพอ
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะพระมารดา
ไม่ได้อย่าปฏิเสธลูกมรดกของแม่จะมอบให้กับลูกที่เป็นทายาทนี่พวกหล่อนจำได้ไหมแก้วนามาลูกตอนนั้นน่ะจำ
เฮ้ยพี่
ไม่เอา
ได้หรือเปล่าได้สิไหมคะหม่อมฉันนึกแล้ว
ฉันนึกแล้วยังสยองไม่หายเลย
ใช่อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
เสด็จราชกุมารี
อยากเห็นไหมคะ หม่อมพี่เจ้าขา อยากเห็นหรือเปล่าเจ้าคะ
จ้ะ
ที่ตอนลูกหน้าม้าน่ะ
เออ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
ไม่เห็นดีกว่ามั้ง
อ้าว ทำไมล่ะเพคะ
เออ ก็คือว่า พี่นะอยากให้เจ้าอยู่ในรูปนี้นะจ๊ะนี่แหมอยู่ในรูปนี้ก็สวยอยู่แล้ว
หยอดขนมครกให้มันทั่วหน่อยนะ
ใส่หน้าม้ามีเหี่ยวหนักกว่านี้เหรอ
อะไรนะ
ฮะ
พูดว่าอะไรนะ
ถ้าใส่หน้าม้าแล้วคงจะสวยหนักหน้าดูเลยจ้ะ
อยู่เฉยๆเลยเราเนี่ย มาเดิมไม่เคยเปลี่ยนใช่นะ
พี่เอาเรือไปเร็ว
ทุกคนอยากเห็นใช่ไหมลูก
อยากเห็นพี่ค่ะ
แก้ว
ไม่เอาหรอกพี่ค่ะ
เอานะลูกนะ
พระมารดา
เข้าไปในห้องพระห้องพระลูกหน้ามาอยู่ที่นั่น
มันใส่ยังไงล่ะพี่ค่ะกระหม่อมฉันใส่ไม่เป็นหรอก
เอาเถิดนะพอปิ่นแก้วเข้าไปในห้องพระแล้วพอเจอรูปหน้าม้าก็จะรู้เองว่าจะต้องทำยังไงลูก
หม่อมฉันใส่ไม่ได้หรอกพี่ค่ะใส่ไม่เป็นหรอ้ก
ใส่ได ใส่ได้สิลูกแม่ ไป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 ไม่ต้องบ่นไปห้องพระ
ให้ใส่
ท่านพี่ทำเพื่อน้องสักครั้งหนึ่งเถอะนะ นะ
เป็นหน้าม้าน่าเกลียดน่าดูเลย
น่ารักจะตาย
ใคร จะรับได้เนี่ย
แล้วทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
หลอกช้าจัง
พี่
เออ
ไป
ทางไม่
แม่
ไม่ต้องบ่น
ถูก
พาไปแล้ว
ก็บอกว่าเดินยังไวกว่าน่ะ
ใส่เจ้าจะไม่อยากใส่
ให้เป็นม้าด้วย ใครจะรับได้นั่นนะเป็นม้าฟันก็เหยินใครจะรู้เนี่ยเสด็จแม่น่ะบังคับกระหม่อมฉันตลอดเลย
ไอ้หนูลองเดินมาชดดูสิ
พี่
ทำไมกลัวแม่แม่เขาจำไม่ได้หรือไงจ๊ะ
ขอพระทัยท่านแม่มากเลยนะพี่ค่ะ
เชิญพี่
กระหม่อมจะไม่ต้องเดินไปให้เสียเวลาด้วย
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะพวกเธอก็รู้ไม่ใช่เหรอตอนฉันใส่รูปม้ามองพี่น่ะเสร็จฉันเพราะรูปม้าไม่ใช่เหรอเพคะลืมได้ไง
โอ้ท่านพ่อ
มาใกล้ๆกลัวอะไรล่ะ
ไม่กลัวพี่ไม่กลัว
นี่เดี๋ยวก็ดูนะเดี๋ยวพ่อปิ่นแก้วพอใส่รูปม้าเหมือนของฉันแล้วเมื่อสมัยตอนนั้นอุ้ยมันฉันละปลื้มเหลือเกินอยากจะให้ลูกได้เป็นตัวแทน
เสด็จแม่ แล้วรูปร่างจะเป็นยังไงแล้วพี่ค่ะจะหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่าก็หม่อมอยากรู้
เดี๋ยวก็ดู อยากรู้ก็เดี๋ยวก็เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็เห็นแล้วนะลูก
หม่อมฉันก็อยากเห็นจังเลยเพคะ อยากเห็นใช่ไหมล่ะ
ถ้าหล่อก็หม่อมจะได้ขอใส่บ้างพี่ค่ะ
แม่แก้วก็อยากเห็น
อย่าเลยลูกเชื่อ
เอ้าทำไมท่านพ่อ
พ่อเนี่ยเห็นมาแล้วโอ้วิ่งหนีทำไมทันเลยลูกเอ้ย
อ้าวยังไงหม่อมพี่
อ่ะฮะ
นินทาอะไรหม่อมฉัน
ก็บอกว่า เจ้าเดินทางไปเนี่ยระวังตัวให้ดีนะลูกถึงแม้ว่าจะมีคาบม้าอยู่ แม่แก้วเขาอยู่
พ่อเสียงอะไร
ระวังตัวดีๆนะลูก
เสียงอะไรมาพี่ค่ะ
ใส่เจ้ามา
ไม่อยากเห็นแล้วนะลูก
มาแล้วครับตอนนี้
พี่
พี่ดู
โอ้โห โอ้โห พี่สง่างามมากเลย
รถทะเบียน2277ครับช่วยขยับเลยครับน้องเอฟ
โอ้โห แต่แม่
ไงลูก
หล่อไม่ยัง
แล้ว 6214 และก็4162
มองหน่อยสิเหมือนของฉันไหม
เดี๋ยวพี่อมอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ย
เหมือนแม่แล้วของกันใส่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยสมัยที่หม่อมแม่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ถอดก่อนตอนร้องอ่ะ
พระมารดา
ตอนใส่
ผมบอกแล้วไม่ใส่ไม่ใส่ไง
โอ้ยเท่หล่อจะตายสิลูกเอ้ย
ฟันแล้ว นึกว่าโรนัลดินโญ่
สิลูก
พระปิ่นแก้ว ภูวดล
โอ้หัวฟูฟัดเลย
ต้องกลายเป็นคนแค่ครึ่ง ดูแล้วตระหนก ตกตะลึง นี่น่าอีกครึ่ง เราเรือ มองดูแน่ เหมือนแม่แก้วแต่มาเปลี่ยนแนว นายบอกท่าน ผู้ชมหญิงชายสอนรามมอบให้ อีกมือ มันเป็นที่มาแก้วหน้ามาตอนสามอยากชมสอนราม ปรบมือ
ขอบคุณนะครับสำหรับการเสียงปรบมือ
พี่ โอ้โห
ไม่จริงเหรอเนี่ย ดูสิลูก แก้วจริงเลย
โอ
เหมือนแม่เปี้ยบเลยลูก
ไม่เอาอ่ะดูไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมล่ะ
ไหวฟันขนาดนั้นพ่อคุณนะ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ได้
น่ารักจะตายไปใช่ไหมพวกเรา ใช่ใครบอกไม่น่ารักที่มันโดน สยองเหลือเกินโอ้โห ตายโอ้โหกระเด็น
พี่ ไม่ต้อง
เด็กแม่เจ้าบังคับกระหม่อมฉันน่ะ พอแล้วไม่ใส่ได้ไหมถอดได้ไหมเนี่ย
เอาเถอะนะเดี๋ยวพี่เองนี่แก้วไม่ได้มีแค่นี้นะ
มีหมัดด้วย
ทหารเอ้ย นำพระโต้มาให้หม่อมแม่หน่อยสิ
โอ้ ตาโต แค่นี้ก็น่า
มาแล้วครับ โอ้โหนี่โตหนักจัดครับ
มึงยังล้มอีกเหรอ
ทำดีๆมึงนี่
ลองชายก็ลองป้ายแล้วปุ๊บ
โอ้โห
เอามาเนี่ย
พระโตมาแล้วเจ้าค่ะ
โห
แค่นี้ถือไม่ไหวก็เฉาะหัว
ไปเลยมึงอ่ะ
ปิ่นแก้วเอ๋ยนี่นะพระโต้เป็นอาวุธสำคัญเชียวนะลูกสมัยแม่มีลูกม้าเรียกว่าพระโต้เนี่ยนะอุ้ยรับรองว่าพยานอันตรายทั้งหลายไม่มีมากล้ำกลายนะลูกนะแม่น่ะฟันฝ่าอุปสรรคมาทั้งหลายทั้งปวงเขาพระสุเมแม่ละโค่นมาแล้วพระโต้นะลูก
หลวงพี่กระจายเป็นฝอยเลย
ใจเย็นๆสิลูก
ชอบขัดใจอยู่เรื่อยเลย
น้องบิ๊ก
เอาเถอะนะ
บิ๊กรับวันอยู่ด้วย
ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาพี่ค่ะถือพระโต้ดูไม่ได้เลยน่าเกลียดแค่นี้ขม่อมฉันก็น่าเกลียดพอแล้วอ่ะพระมารดา
ไม่เห็นจะน่าเกลียดตรงไหนเลยลูกลองดูสิแล้วจะชอบไม่มีพละกำลังวังชาคล่องแคล่วเชียวนะลูกนะใครก็สู้ลูกไม่ได้ลองดูอะ หยิบพระโต้ดีๆลูก
เดี๋ยวลูก
ดีๆสิลูก มันใหญ่ไปนะไปเข้าพระพี่นางเป็นไงเป็นไงรู้สึกยังไงลูก
นี่ ตกลงกับหมอฉันทั้งสองไปได้แล้วใช่ไหมพี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน มีรูปหน้าม้าแล้วก็พระโต้แล้วอย่าลืมนะลูกนะปิ่นแก้วลูกของแม่และปิ่นสินชัย เดินทางด้วยเรือเหาะของแม่นะลูกนะ
เรือห่อแล้วพี่ค่ะ
แม่มีเรือเหาะไงจะไปไหนก็ใช้เรือเหาะไงลูก
ได้พี่ค่ะพระมารดาหากแม้ว่าพระมารดามั่นใจว่ารูปหน้าม้าพระโต้และก็เรือเหาะสามารถนำพาให้ ปิ่นแก้วกับน้องปิ่นสินชัยเดินทางเข้าสู่แผ่นดินโรมวิถีได้โดยปลอดภัยกระหม่อมฉันปิ่นแก้วก็จะยินดีรับเอาไว้พี่ค่ะพระมารดา
จ้า
พี่ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะทั้งสองคนเลย เดี๋ยวพี่
โชคดีนะลูก
พระชักเรือขึ้นสู่เวหา
อย่าห่วงลูกพี่ค่ะ
สู่เวหา ด้วยกันใด แล้วบอกน้องปิ่นสินชัย อย่าได้กลัว
รีบไปเถอะกระหม่อมว่าเดี๋ยวช้า
ไปกับพี่
เดี๋ยวรีบกลับมานะแม่คิดถึงนะลูก
โอ้โห อีโต้นี่มันจะขัดได้ไหมเนี่ย
ระวังตัวนะลูกนะแม่เป็นห่วง
นี่ครับ ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานครับ
ตายแล้ว
พระเอกน้องแบงค์หรือว่าสอนรามเหล็กลาบนะครับพร้อมด้วยพระเอกน้องบิ๊ก กำลังจะเหาะเหินเดินอากาศครับพี่น้อง ชมบทบาทจากพระเอกสอนรามและก็น้องบิ๊กครับ ครับทุกคนได้จะยืนมองเลยครับ